เรียกกันว่าท้าวยมบาลนั่นเองครับ อาตมาอยากจะถามท่านสักหน่อยว่า ทำไมท่านถึงได้นั่งดูเฉยๆเล่า พวกผู้คุมลงโทษสัตว์นรกนั้นก็ลงโทษอย่างโหดเหี้ยมเหลือประมาณ ท่านนั่งดูเฉยๆ ไม่เห็นสะทกสะท้านห้ามปรามอะไรเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ทำไมพระคุณเจ้าถึงได้ถามอย่างนั้นล่ะเล่า จริงๆแล้วข้าพเจ้านี้เป็นผู้ที่มีความเมตตาเป็นที่สุดแก่สัตว์นรกเหล่านี้อยู่แล้ว อาตมาไม่เชื่อ ก็เห็นท่านนั่งอยู่เฉยๆเราจะบอกได้อย่างไรล่ะว่าท่านมีเมตตากรุณาได้อย่างไร ขอพระคุณเจ้าอย่าได้เข้าใจผิดอย่างนั้นเลยขอรับ ทุกอย่างมันเกิดจากกรรม ที่เขาได้ทำไว้เองทั้งนั้น กรรมนั่นแหละจะจำแนกสัตว์ให้เขาเหล่านั้นต้องทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้ ตัวเขาเองนั่นแหละได้ทำร้ายตนเอง ไม่มีใครจะมาห้ามปรามหรือห้ามกรรมของเขาได้ แม้แต่ตัวข้าพเจ้าเองก็ไม่สามารถจะไปช่วยอะไรเขาได้หรอก ข้าพเจ้าไม่ใช่เป็นบุคคลที่แล้งน้ำใจอย่างที่ท่านคิดหรอกครับ แต่ถึงกระนั้น อาตมาก็ยังว่าท่านนั้นยังไม่มีความเมตตาปราณีหรอก เพราะว่าเมื่อท่านช่วยอะไรเขาไม่ได้แล้วทำไมยังมาบอกอาตมาว่าเป็นผู้มีเมตตาปราณีดอกเล่า อ๋อ พระคุณเจ้า ข้าพเจ้ายังมีเรื่องที่จะต้องเล่าถวายให้กับพระคุณเจ้าอีก คือมีเรื่องอย่างนี้ จริงๆแล้ว เมื่อคนเราทำความดีมามากๆผลบุญนั้นมาส่งผล ในปฏิสนธิกาล เขาก็ย่อมไปเกิดในสวรรค์ และหากบุคคลใดทำกรรมชั่วไว้มาก ในปฏิสนธิกาลนั้น เขาก็ย่อมไปตกนรก แต่ถ้าหากว่า บุคคล ทำกรรมดีก็มีทำกรรมชั่วก็มีปะปนกันไป ผลบุญไม่สามารถส่งให้เขาขึ้นสวรรค์ได้ ผลบาปไม่สามารถนำให้เขา ตกนรกได้ ตอนนี้แหละ ที่ข้าพเจ้าจะอนุเคราะห์แก่เขาได้ต่างหากเล่า ท่านว่าท่านอนุเคราะห์แก่สัตว์นรก ท่านอนุเคราะห์อย่างไรเล่า ข้าแต่ท่านพระมาลัย ข้าพเจ้าจะเล่าถวายให้ฟังต่อไป จริงๆแล้วบุคคล ที่มาถึงณแดนนี้ ข้าพเจ้าก็จะทำการไต่สวน เพื่อสอบถามไล่เรียง ว่าพวกเขานั้นได้เคยทำความดีอะไรในเมืองมนุษย์บ้างเล่า และบางครั้งก็ต้องถามถึงเทวทูตห้า ว่ามีความรู้มีความเข้าใจในเทวทูตห้าบ้างหรือไม่ ถ้าเขานึกไม่ได้จริงๆ ก็นับว่าเป็นกรรมของเขาจริงๆที่เขาจะต้องไปตกนรกชดใช้กรรมที่เขาได้กระทำมา ท่านถามเขาอย่างไรล่ะ บอกอาตมาได้ไหม เป็นคำถามที่ยากหรือเปล่า อ๋อไม่ยากหรอกพระคุณเจ้า ก็เป็นเรื่องความดีทั่วๆไป ว่าเมื่อครั้งเมื่อเจ้านั้นได้เป็นมนุษย์ได้เคยทำคุณงามความดีให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาบ้างหรือไม่ ก็ไม่เห็นว่าจะเป็นคำถามที่ยากตรงไหน แต่ว่าโดยความมืดบอดแห่งอวิชชา โดยความที่เป็นผู้มีความขาดสติ ก็ทำให้เขานั้นไม่สามารถจะระลึกถึงคุณงามความดีได้เลย แต่ว่าข้าพเจ้าก็ยังมีความเมตตาปราณีต่อจึงได้ถามเทวทูตห้าต่อไป เทวทูตข้อที่หนึ่งข้าพเจ้าถามแก่สัตว์นรกนั้นว่า เมื่อครั้นตอนที่เจ้ายังเป็นมนุษย์อยู่นั้น ได้เคยเห็นเด็กตัวเล็กๆนอนเปื้อนมูดเปื้อนคูดบ้างหรือไม่เล่า เขาก็ตอบว่าเคยเห็น ข้าพเจ้าถามต่อไปว่า เมื่อเห็นแล้วมีความรู้สึกเป็นอย่างไร แทนที่สัตว์นรกนั้นจะตอบว่า เห็นเด็กแรกเกิดแล้วมีความคิดว่าการเกิดนั้นเป็นทุกข์ การที่จะต้องมานอนเปื้อนมูดเปื้อนคูดต้องมาร้องไห้กระจองงอแงเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายตอนที่ยังเด็กตัวเล็กๆแล้วก็พูดอะไรไม่ได้นั้นเป็นความทุกข์ แล้วเจริญกุศลต่างๆไม่ประมาทในวัยตอนเด็ก เพราะว่าตอนเด็กๆนั้น เราอาจจะกระทำการฆ่าสัตว์ มีการตกปลายิงนกหรือไม่ก็ทรมานสัตว์ต่างๆนานา ก็การเกิดเหล่านี้มันเป็นทุกข์อย่างนี้ ก็ควรจะเจริญกุศลต่างๆไว้ แทนที่สัตว์นรกจะตอบด้วยคำตอบในลักษณะทำนองเดียวกันนี้ เขากลับตอบว่า เด็กแรกเกิดก็เด็กแรกเกิด ไม่เห็นจะต้องไปคิดอะไรให้หนักกระบาลเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าเลย นี่แหละเป็นคำตอบที่น่าสลดใจเป็นอย่างยิ่งพระคุณเจ้า ก็ในลำดับต่อไป ข้าพเจ้าก็ได้ถามสัตว์นรกด้วยเทวทูตข้อที่สองนั้นว่า เมื่อครั้งที่เจ้าได้เคยเป็นมนุษย์อยู่นั้น ได้เคยเห็นคนแก่ เดินงกงกเงินเงินบ้างหรือไม่เล่า คนแก่ที่มีซี่โครงคดหลังงอถือไม้เท้า บางทีก็ความจำเลอะเลอะเลือนเลือนผมงอกหนังเหี่ยวย่น โดยประการต่างๆนี้บ้างหรือไม่เล่า ก็สัตว์นรกก็ตอบว่าเคยเห็น ครั้นถามว่าเห็นแล้วมีความคิดรู้สึกเป็นอย่างไร เขาแทนที่จะตอบว่าเห็นคนแก่แล้วทำให้รู้สึกว่าความแก่นั้นเป็นทุกข์ ควรที่จะเจริญกุศลต่างๆไม่ว่าทางกายวาจาและทางใจ ควรจะที่จะเร่งทำคุณงามความดีก่อนที่ตนเองนั้นจะหมดเรี่ยวหมดแรงเพราะความแก่ การเป็นหนุ่มเป็นสาวยังมีวัยที่จะสามารถทำกุศลได้นั้นก็ควรจะรีบทำ คำตอบเหล่านี้ก็นับว่าเป็นคำตอบที่ทำให้ข้าพเจ้าชื่นใจไม่น้อย แต่ถ้าเขาตอบคำถามว่า เห็นคนแก่คนแก่ก็คือคนแก่น่ารำคาญ เพราะคนแก่นั้นขี้บ่นจุกจิกจู้จี้ นับว่าเขาเป็นผู้มีความขาดสติเป็นอย่างยิ่ง เป็นคำตอบที่ทำให้ข้าพเจ้าฟังแล้ว รู้สึกสงสารเขาเป็นอย่างยิ่ง ในลำดับต่อไป ข้าพเจ้าก็ได้ถามเทวทูตข้อที่สามต่อไปว่า เมื่อครั้นที่เจ้าได้เคยเป็นมนุษย์อยู่นั้น ได้เคยเห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วย นอนในโรงพยาบาลหรือบางทีก็นอนในที่สาธารณะเช่นริมถนนหนทางบ้างหรือไม่เล่า เขาก็ตอบว่าเคยเห็น ข้าพเจ้าถามว่าเมื่อเห็นแล้วมีความรู้สึกนึกคิดเป็นประการใด สัตว์นรกบางพวกก็ตอบให้เป็นที่น่าชื่นใจว่า คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนั้นก็เป็นเพราะเรื่องของกรรม แล้วก็ควรจะประกอบทำคุณงามความดีจะได้ไม่เกิดมาพิการเจ็บป่วยไม่สบาย ควรจะเร่งทำความดีทางกายวาจาและทางใจซะ ข้าพเจ้าจะรู้สึกชื่นใจเป็นอย่างยิ่งต่อคำตอบนี้ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียใจอย่างยิ่งถ้าสัตว์นรกบางพวกกลับตอบว่า เห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยก็เรื่องของมัน ไม่ใช่เรื่องของข้า มันจะเจ็บมันจะตายก็เรื่องของมัน ข้าพเจ้าไม่รู้ไม่เห็น เรื่องของมัน หรือว่าอะไรทำนองนี้ ฟังแล้วน่าสลดใจหรือไม่ล่ะท่านพระคุณเจ้า ความเมตตากรุณาความปราณีหรือการที่จะระลึกให้เป็นกุศลนั้นไม่มีบ้างเลย แสดงว่าคนประเภทนี้ มีโทษจริงๆ